สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ ผมมาขอรีวิว เล็กๆนิดนึงนะครับ จะเป็น ตัวเครื่องของ Motorola Atrix HD LTE ไม่มีโลโก้นะครับ ในส่วนของ Android ตอนนี้ได้อัปเกรดมาเป็น JellyBean สี่จุดหนึ่งจุดสอง นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ อันนี้ตัวเครื่องตรงนี้ผมใส่เคสหยดแป๊บหนึ่งนะครับ กันรอย เปิดมานะครับ ปุ๊บ ก็จะเป็น ก็เหมือน สี่จุดศูนย์จุดสี่ นะฮะ แต่ว่าที่แตกต่างก็อาจจะเป็น เรื่องของ รูปแบบตัวอักษรนะฮะ ก็จะเหมือนเดิม แต่กล้องรูปกล้องนี้จะเปลี่ยนไปนะครับ หน้าหลักหน้าหลักจะเป็นแบบนี้นะครับ มีให้สร้าง ตัวนี้ที่มาใหม่คือจะมี Quick Setting ซึ่ง เวอร์ชัน สี่ จุดศูนย์ เนี่ย ไอศกรีม จะไม่มีตรงนี้ เวลาจะเข้าก็ต้องเข้าไปที่ Setting ต้องต้องไปหลายขั้นตอนนิดนึง นะครับ มีการว่า Setting มี Wi-Fi Mobile Network เปิด สามจี นะฮะ อืม ก็เลยเข้าไปที่ Setting ปุ๊บ นี่นะครับ สี่จุดสอง สี่จุดหนึ่งจุดสอง เพิ่งอัปเดตมาเมื่อวานนะครับ ตอนแรกเครื่องนี้ก็ ลงขาย แต่ไม่มี ใครสนใจ เลยเก็บไว้ดีกว่า นี่ครับ JellyBean สี่จุดหนึ่งจุดสอง ลูกเล่นนิดหน่อยครับ ชอบตรงที่มันเวลาที่มันมี เวลาการเปลี่ยนหน้าอะไรเงี้ย มันจะ รูปแบบน่าสนใจดี เคลียร์โปรแกรมนะครับตอนนี้ มีแอป มีดาว Favorite อะไรที่ใช้ อืมครับ วืด อ่ามี Google Now ด้วยนะครับ แต่ไม่รู้จะถามอะไรครับ ถามเวลา เราก็มีนาฬิกาแล้ว จะไปไหนแล้วก็ ดูแผนที่เอา Notification Bar นะครับ นะ หายไปเลย ตัวนี้สามารถเปิด Hotspot ได้นะครับ ไม่เหมือนกับตัวที่เป็น เอ ที แอนด์ ที อันนี้จะไม่สามารถ เปิดได้ อาจจะต้องมีการไปแก้ไขจากตัวเครื่อง เปิด Data ก่อนครับ ปึ๊บ โอเคครับ อันนี้เป็นการรีวิวเล็กๆน้อยๆสำหรับ JellyBean บน Atrix HD ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ